ทำนายความฝันเลขนำโชค ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปตลาดเสื้อผ้า ฝันว่าไปเดินตลาดเสื้อผ้า ฝันว่าไปเดินห้างแปลว่าอะไร ฝันว่าไปเดินห้าง ฝันว่าไปเดินตลาดเสื้อผ้าแปลว่าอะไร ฝันว่าไปเดินห้าง ฝันว่าไปเดินห้างเนี่ยแปลได้ว่าตอนเนี้ยมีคนอ่ะอิจฉาริษยาคุณเพราะคุณอ่ะ สวยน่ารักแล้วก็มีคนมาแอบชอบ ตอนเนี้ยมีคนอ่ะอิจฉาริษยาคุณ มีคนอิจฉาริษยาคุณเพราะคุณสวยน่ารักเนี่ย คุณสวยน่ารัก แล้วก็มีผู้ชายอ่ะมาให้ความรัก ฝันแบบเนี้ยแปลว่า มันมีฝันว่าไปเดินห้างฝันว่า ไปเดินในห้าง ฝันการที่คุณฝันว่าไปเดินในห้างเนี่ยแปลว่าช่วงเนี้ย มันมีมรสุมบางอย่างในฝันเนี่ยคุณไปเดินห้างคุณแฮปปี้คุณมีความสุขถูกไหม ฝันว่าร้องไห้จะได้ชมของรักตกตมจะคืนเข้าฝันว่าร้องไห้คือจะได้คืนดีกับคนรักเพราะว่าในฝันน่ะร้องไห้ในฝันเสียน้ำตาในฝันมีความทุกข์ในฝันร้องไห้ ในฝันร้องไห้ในชีวิตจริงจะสมหวังฝันว่าไปเดินห้างเนี่ยนะแปลว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยคือมันมีคนน่ะแบบไม่ชอบคุณน่ะณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยมันเหมือนคุณอยู่ของคุณเฉยๆแล้วเขามาหาเรื่องแกล้งอ่ะเป็นหอคอยมันถล่มอ่ะ ช่วงเนี้ยมันมีคนอ่ะพยายามจะหาเรื่องแกล้งคุณเพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่สวยและมีเสน่ห์ แล้วก็มีคนมารักมาชอบ ฝันว่าไปเดินห้างเนี่ยแปลว่ามีคนอิจฉา ฝันว่าไป เดินตลาดเสื้อผ้าเนี่ยเป็นรูปพ่อค้าขาย ห่านพ่อค้าห่าน ฝันว่าไปเดิน ตลาดเสื้อผ้าเนี่ยเหมือนกับว่าช่วงเนี้ย มันเหมือนกับว่าคุณน่ะจะมีปัญหากับ เพศตรงข้ามนะ ฝันว่าไปเดินห้างเนี่ย พูดผิดฝันว่าไปเดินห้างอ่ะจะสมหวังในความรัก ฝันว่าไปเดินตลาดเสื้อผ้าเนี่ยแปลว่าคุณจะมีปัญหาทะเลาะกับเพศตรงข้ามเนี่ยเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงตีกันเหมือนคุณน่ะจะมีปัญหากับเพศตรงข้าม แต่ในงานที่คุณทำอ่ะจะราบรื่นดี ฝันว่าไปเดินตลาดเสื้อผ้าฝันว่าตัวเองอ่ะเดินไปในโบเบ้ฝันว่าตัวเองไปเดินพาหุรัตไปเดินซื้อเสื้อผ้าในโบเบ้ไปเดินซื้อเสื้อผ้าในตลาดพาหุรัตไปเดินซื้อเสื้อผ้าในตลาดเสื้อผ้าไปเดินซื้อผ้าไปเดินซื้อเสื้อผ้าในตลาดขายเสื้อผ้าเนี่ยมันแปลได้ว่าตอนนี้คุณอ่ะมีปัญหากับผู้ชายคนหนึ่ง ฝันเห็นตัวเองไปซื้อเสื้อผ้าในตลาดเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่ฝันดีนะ คุณอ่ะจะมีปัญหากับผู้ชายคนหนึ่งแต่การงานของคุณอ่ะราบรื่นดี ฝันว่าไปเดินห้างเนี่ยก็คือว่ามีคนอิจฉาแต่ความรักราบรื่นดี ฝันว่าไปเดินห้างเนี่ยมีคนอิจฉาแต่ความรักสมหวังฝันว่าไปเดินตลาดเสื้อผ้าการงานของคุณราบรื่นดีหน้าที่การงานของคุณราบรื่นดีแต่มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะคิดไม่ดีกับคุณค่ะ เรามาดูเลขนำโชคกันนะคะ เลขนำโชค8 2 8 2กับ2 4 8 2แล้วก็2 4ค่ะ8 2 2 4มีคนมองว่าคุณน่ะหน้าเด็ก หน้าเด็กสวย เป็นคนหน้าเด็กสวย เป็นคนที่หน้าเด็กสวยแล้วก็อายุเนี่ยดูเยาว์กว่าอายุจริงเป็นผู้หญิงที่สวยหน้าเด็กกว่าอายุจริง ช่วงเนี้ยคุณอะมีเรื่องเครียดนะก็เลยแบบ อาจจะแบบไปกินแชมเปญไปกินเหล้าอ่ะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจาก ฝาแฝด คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากฝาแฝด รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่ต้องการดูดวงให้ไลน์ติดต่อมาเท่านั้นเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปรับดูดวง 10 ข้อ 200 บาท รับดูดวง 10 ข้อ 200 บาท จะถามเรื่องอะไรก็ได้ จะถามเรื่องแมวที่เลี้ยง จะถามเรื่องความฝันแปลว่าอะไร จะถามข้อ 1 ถามเรื่องงาน ข้อ 2 ถามเรื่องโชคลาภ ข้อ 3 ถามถึงความฝัน ข้อ 4 ถามเรื่องแฟน ข้อ 5 เนี่ยถามเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ 10 ข้อ 200 บาทนะคะ ไม่ได้รับดูดวงฟรีนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ